Oh, I've been happy lately, thinking about the good things to come, and I believe it could be something good has begun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وآله وصحبه ومن والاه سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا مما ينفعنا وزدنا علما اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความจำเริญความเมตตาจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสบกับท่านพี่น้องผู้รับชมรายการทุกท่านนะครับ ท่านพี่น้องครับวันนี้เรามา สานต่อนะประเด็นที่เราคุยค้างกันเอาไว้นะครับเรื่องของ จำนวน เรียกว่าอะไรดีครับให้เข้าใจง่ายๆวัตถุดิบนะในการ ตราบทบัญญัติในการที่จะออกฮุกกลมนะครับหรือว่าพูดง่ายๆในสมัยของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นมีปริมาณของ อายะห์หรือว่าหะดีษ นะที่มีการพูดมีการทำมีการยอมรับโดยท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วมันบ่งชี้ถึงข้อบัญญัติ มีฮุกกลม นะครับในเรื่องของภาคปฏิบัติต่างๆนั้น มีอยู่มากน้อยแค่ไหนนะครับซึ่งเราบอกไปในรายการครั้งที่แล้วนะครับบอกว่ามันมีไม่เยอะหรอก มันมีอยู่ อย่างหะดีษเนี่ยนะครับก็มีประมาณ 4,000 กว่าหะดีษเท่านั้นเองนะครับ อย่างที่บอกว่า 4,000 กว่าหะดีษเนี่ยยังไม่เท่า จำนวนหะดีษทั้งหมดที่มีอยู่ในซอฮีฮ์บุคอรีหรือว่าซอฮีฮ์มุสลิมที่เรารู้จักคุ้นเคยกันดีนะครับยังไม่ถึงนั่นเลยนะครับแต่ว่า 4,500 หะดีษเนี่ยเป็นหะดีษที่ เรียกว่าไม่ได้ ถูกบัญญัติหรือว่าถูกบันทึกไว้ในเล่มใดเล่มหนึ่งเป็นการเฉพาะนะครับหมายความว่าพอเวลาเราจะ เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง บัญญัติการละหมาดก็ดีหรือว่าบัญญัติเกี่ยวกับการถือศีลอดหรือว่าบัญญัติอื่นๆก็ดีเนี่ย การไปเปิดเพียงแค่อัลบุคอรีซอฮีฮ์บุคอรีหรือว่าซอฮีฮ์มุสลิมนั้น ไม่พอนะครับ ยังมีหะดีษที่เกี่ยวข้องกับบทบัญญัติในรายละเอียดต่างๆเนี่ยกระจัดกระจายอยู่ใน ดาวาวีนิสซุนนะห์หรือว่า ตำรับตำรานะครับที่บันทึกหะดีษซึ่งที่เรารู้จักก็จะเป็นซอฮีฮ์ทั้งสองซอฮีฮ์บุคอรีมุสลิมซุนันทั้ง4นะก็คืออบูดาวุดอัตติรมิซีอันนะซาอิบนุมาญะห์นะครับแล้วก็ยังมีเล่มอื่นๆอีกนะครับมุสนัดอิหม่ามอะห์มัดมุวัตตะอิหม่ามมาลิกมุศอนนัฟอิบนุอบีชัยบะห์นะครับมีอีกหลายซอฮีฮ์อิบนุคุซัยมะห์ซอฮีฮ์อิบนุฮิบบานนะครับ มุสตัดรักอัลฮากิมนะมุสนัดอัดดาริมีหลายเล่มด้วยกันนะครับที่ฝังเรื่องของฮุกกมนะเอาไว้ซึ่งแต่ว่าหลายเล่มนั่นแหละครับที่ท่านอิหม่ามอิบนุลกอยยิมบอกก็คือว่าหลายเล่มที่เราไล่ๆมาเนี่ย มันถูกรวบรวมมาแล้วก็ เฟ้นมาว่าเราเอาแต่เรื่องของอะห์กามเกี่ยวกับอามาลียะห์หรือเรื่องจีนายะห์เรื่องของกฎหมายบ้านเมืองหรือว่ากฎเกณฑ์บทบัญญัติในภาคปฏิบัตินั้น มีประมาณเพียงแค่ 4,000 กว่าเท่านั้นเองนะครับ 4,000 กว่าถ้าเกิดว่าเทียบกับจำนวน อย่าง บรรดานักวิชาการชั้นสูงๆที่เขาท่องจำหะดีษกันได้เนี่ย เขาท่องจำกันหลักแสน นะครับหลักแสน หะดีษที่เกี่ยวข้องกับ อะห์กามฮุกกมข้อบัญญัติเนี่ย 4,000 กว่าๆเท่านั้นเองแน่นอนครับไอ้การที่บอกว่า ท่องได้เป็นแสนๆอิหม่ามบุคอรีก็ดีอิหม่ามอะห์มัดก็ดีนะครับหรือว่าใครก็ดีเนี่ยอบูซุเราะห์ นะหลายๆคนนะครับ ที่บอกว่าเป็นแสนเนี่ยก็นับตามเรียกว่าอะไรครับสายรายงานนะหมายถึงว่าตัวมาตันจริงๆหรือว่าตัวบทจริงๆเนี่ยอาจจะน้อยกว่านั้นแต่ว่าจะน้อยกว่านั้นมากน้อยเท่าไหร่ก็แล้วแต่แหละแต่เราเทียบสัดส่วนแล้วก็จะเป็นไปในลักษณะคล้ายๆกับอัลกุรอานนั่นคืออัลกุรอานนั้นมีจำนวนอายะห์ ทั้งเล่มนะครับ 6,000 กว่าในขณะที่ในเรื่อง ฮุกกมข้อบัญญัติในเรื่องต่างๆนั้นมีจำนวนเพียงแค่หลักร้อยเท่านั้นอย่างนี้เป็นต้นนะครับนั่นก็หมายความว่าจำนวนของวัตถุดิบนั้นมีน้อยและความน้อยตรงนี้เองเนี่ยแหละครับมันก็ถ้าเรายังไม่พูดถึงในสมัยอื่นๆเนี่ยนะครับเราก็ตัดตอนมาถึงสมัยของเราเนี่ยความน้อยของมันตรงนั้นเนี่ยณ มาถึงยุคของเราตรงนี้เนี่ยพันกว่าปีเนี่ยไม่มี เรื่องราวใดเลยที่ไม่มีคำตอบโดยอิสลามไม่ได้ให้เอาไว้หรือว่าไม่สามารถที่จะหาคำตอบทางด้านศาสนาได้นะครับจะเป็นมัสอะละห์ที่ ร่วมสมัยนะปัจจุบันนี้การมีบัตรเครดิตการทำประกันภัยหรือจะไปข้ามไปเรื่องการแพทย์การทำกิฟต์การ โคลนนิ่งการอะไรต่างๆนั้นนูซูสต่างๆเหล่านี้ตัวบทต่างๆที่เราบอกว่าจำนวนมีน้อยเนี่ยอะไรครับมันสามารถที่จะตอบรับ สิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้นในยุคสมัยต่างๆได้ทั้งหมดนะครับนั่นชี้ถึงอะไรครับชี้ถึง ฮิกมะห์ของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาความมหัศจรรย์ของอัลกุรอานก็ดีของหะดีษก็ดีนะของบัญญัติของอิสลามโดยพระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบัญญัติมานั้นมันมีความอัศจรรย์มากมายขนาดไหนนี่คือสิ่งที่เป็นข้อคิดหนึ่งนะครับให้เราเห็นว่าถ้าเกิดว่าเราจะศึกษา อยากจะมีความรู้ในด้านศาสนาก็ต้องไปที่แหล่งหลักนะครับก็คืออัลกุรอานแล้วก็หะดีษของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม วันนี้ก็มาต่อในเรื่องจำนวนอีกนิดนึงเนี่ยนะครับก็คือเขาบอกว่า ในส่วนของ เรื่องแต่ละเรื่องในด้านกฎหมายเนี่ยในด้านอาญาก็ดีในด้านแพ่งก็ดีในด้านการละหมาดหรือการบวชการอะไรต่างๆนานาเหล่านี้นั้นเขาบอกว่าเรื่องแต่ละเรื่องนั้นไม่ได้ถูกประมวลไว้ในที่ที่เดียวนะครับไม่ได้ถูกประมวลไว้ในที่ที่เดียวหมายถึงว่าในกุรอานเนี่ย มี114ซูเราะห์เนี่ยมันมีเรื่องของการตัดสินคดีความก็กระจัดกระจายอยู่ในนี้เรื่องของการใช้ให้ละหมาดก็กระจัดกระจายเรื่องของการ ใช้ให้ ถือบวชนะก็มีการจ่ายซะกาตนะครับการทำฮัจญ์ก็เรียกว่ากระจัดกระจายกันอยู่แม้ว่าจะเป็นเรื่องเรื่องเดียวกันแต่ว่าเรื่องเรื่องนั้นก็ถูกกล่าวไม่ใช่ในที่เดียวกันอย่างเช่นการหย่าร้างสมมุตินะครับการหย่าร้างถูกพูดถึง ในอายะห์ แรกๆหมายถึงว่าเป็นส่วนแรกๆของอัลกุรอานนะก็คือในซูเราะตุลบะเกาะเราะห์ ในขณะที่ มีอีกส่วนหนึ่ง ตามชื่อเลยมีชื่อว่าซูเราะห์อัตตอลากอัตตอลากก็คือการหย่าร้างนะครับก็มีซูเราะห์อัตตอลากขึ้นมาอัตตอลากก็จะอยู่ท้ายๆนะก็คือยุส28นะครับในขณะที่ พอเวลาพูดถึงอัลบะเกาะเราะห์นั้นอยู่ในส่วนของยุสที่2อย่างนี้เป็นต้นนะครับ2แล้วกระโดดไป28แล้วก็ เรื่องอื่นๆก็จะเป็นอย่างนี้เช่นเดียวครับเรื่องนิกาห์นะครับเรื่องมุฮัรรอมะห์เรื่องคนที่ไม่สามารถที่จะแต่งงานกันได้นะครับอะไรต่างๆนานานั้นก็จะมีวางไว้เป็นจุดเป็นจุดนะครับไม่ได้มีซูเราะห์ใดซูเราะห์ไหนที่วางมาแล้วก็นี่เรื่องละหมาดอย่างเดียวนี่เรื่องบวชอย่างเดียวนี่เรื่องทำฮัจญ์อย่างเดียวนี่ไม่มีนะครับก็กระจัดกระจายกันอยู่แล้วก็เขาบอกฟะอายาตุลอุกูบาตวะฮิยะนะฮวะอัชรอายะตมุฟัรรกะฟีซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์วัลมาอิดะฮ์วันนูรบอกว่าไอ้เรื่องการลงโทษสมมุติว่าเรื่องของคดีอาญาก็แล้วกันนะครับจะ ตัดมือจะประหารชีวิตจะอะไรลักษณะนี้เกี่ยวกับกฎหมายอาญานั้นถูกบัญญัติ แยกส่วนกันบางส่วนอยู่ใน อัลบากเราะห์บางส่วนอยู่ในอัลมาอิดะห์บางส่วนอยู่ในซูเราะห์อันนูรอย่างนี้เป็นต้นวะอายะตุลมัจมุอัลมะดะนีวะฮิยะนะฮุซะบัยนะอายะมุฟัรรกะอัยฎอนฟีจุมละซูวร เรื่องของ คดีทางด้านแพ่งนะครับการกู้ยืมการ ซื้อขายการอะไรต่างๆนานานั้นซึ่งมีราวๆ70นะครับอายะห์ก็กระจัดกระจายอยู่ตาม แหล่งต่างๆซูเราะห์ต่างๆด้วยวะฮากะซาซาอิรุอายะติลอะห์กามแล้วก็ใน เรื่องของ อะห์กามหรือว่าบทบัญญัติอื่นๆนะครับก็เป็นลักษณะนี้เช่นเดียวกันวะอัมมาอะฮะดีซุลอะห์กามส่วน หะดีษที่เป็นหะดีษที่เกี่ยวข้องกับฮุกมโดยเฉพาะล่ะ ฟะกัดญะมะอะฮารุวาตุลอะฮะดีษฮะซะบะอับวาบิลฟิกฮ์เขาบอกว่า ในส่วนหะดีษเนี่ยสะดวกขึ้นมาหน่อย นะครับหมายความว่าอัลกุรอานนั้นไม่ได้มีซูเราะห์ที่เรียกว่าซูเราะห์ศอลาซูเราะห์ซอมซูเราะห์เรื่องละหมาดอย่างเดียวซูเราะห์เรื่องไม่ใช่ แต่ว่าพอเวลามาเป็นหะดีษ พอเวลาท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพูด แน่นอนครับว่าทั้งกุรอานและหะดีษนั้นเป็นไปตามสถานการณ์นั่นหมายถึงว่าเวลาที่ท่านรอซูลพูดนั้น เมื่อมีเหตุการณ์มีข้อพิพาทมีอะไรต่างๆนานาท่านรอซูลก็จะพูดหะดีษออกมาไอ้ณเวลาที่พูดนั้น ก็เรียกว่าอะไรครับเดี๋ยวพูดตัดสินตรงนี้เสร็จแล้วก็ท่านรอซูลก็อาจจะออกไปสอนศาสนาออกไปสอนหนังสือหรือว่าออกไปตักเตือนใครก็แล้วแต่มันก็จะ ไม่มีหรอกครับที่ท่านรอซูลมาว่าวันนี้นะอีก10วันต่อไปนี่ฉันจะพูดเรื่องซอลาอย่างเดียวเรื่องละหมาดอย่างเดียวนะแล้วก็อีก10วันต่อมาฉันจะพูดเรื่องคดีความอย่างนั้นมันก็ไม่ใช่อย่างนั้นแต่ว่าด้วยความที่หะดีษของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยพอเวลาพูดออกมานั้น ก็ยังไม่ได้มีการ จดบันทึกเรียกว่าเป็นเรื่องเป็นราวถ้าเทียบกับพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน พอเวลาล่วงเลยไปเนี่ยสิ่งที่บรรดาซอฮาบะห์จำอยู่ในหัวสมองนั้นก็ถ่ายทอดออกไปให้กับลูกศิษย์ลูกหาตาบีอีนแล้วก็ไปสู่ตาบีอีตาบีอีนนะครับแล้วก็คนที่นำมาบันทึก ที่เราเรียกว่าผู้บันทึกหะดีษทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นอัลบุคารีมุสลิมติรมิซีอันนะซาอีอิบนุมาญะห์อะห์มัดมาลิกหรือว่าใครๆก็แล้วแต่นั้นพอเวลาบันทึกนั้นก็จะมีตำราซุนนะห์หลายแบบด้วยกันแบบหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นหนังสือที่เขาเรียกว่าเป็นญามิอะห์นะครับอัลญามิอะห์ญามิอะห์นั้นก็จะเป็นหนังสือที่รวมหะดีษโดยอ้างอิงกับเรื่อง หมายถึงว่าจะมีการจัดหะดีษนั้นเป็นหมวดหมู่ นะเรื่องของอีหม่านไปไว้กับอีหม่าน เรื่องของละหมาดไปไว้ด้วยกันเรื่องของอาบน้ำละหมาดไปไว้ด้วยกันเรื่องของ กิยามะห์ไปไว้ด้วยกันเรื่องของ สัญญาณวันกิยามะห์ไปไว้ด้วยกันเรื่องของอาซาบกูโบไปไว้ด้วยกัน มันก็จะเป็นอะไรครับเป็นหมวดเป็นหมู่อันนี้เขาเรียกว่าหนังสือประเภทญาเมียะห์ สื่อประเภทญาเมียะห์นั้นก็อย่างเช่นที่เรารู้จักกันเลยแหละครับก็คืออิหม่ามบุคอรีมุสลิมนะครับนี่ก็คือเป็นหนังสือที่เรียกว่าเป็นญาเมียะห์คือเอาแต่ เรื่องเดียวกันมารวมไว้ในที่เดียวกันเพราะฉะนั้นมันก็มีความสะดวกขึ้นนั้นไอ้ตำรับตำราซุนนะห์เนี่ยมันก็มีหลาย เรียกว่าอะไรครับหลายการวิธีนำเสนอในรูปแบบที่หลากหลายบางคนก็เขียนตำรับตำราโดยไม่ได้อ้างอิงเนื้อหา เอาซอฮาบะห์ที่รายงานนะซอฮาบะห์อบูบักรสมมุติรายงานหะดีษอะไรมาบ้างก็จัดไปอยู่ที่เดียวกันอบูบักรจัดไปอยู่ที่เดียวกันอุมัรจัดไปอยู่ที่เดียวกันอุสมานจัดไปอยู่ที่เดียวกัน ส่วนอุสมานจะรายงานเรื่องละหมาดเรื่องอะกีดะห์เรื่องอะไรต่ออะไรก็ปนเปกันอยู่ในนั้นนะครับไอ้แบบนี้ก็เรียกว่าการศึกษา หรือว่าหาข้อมูลที่เราต้องการเป็นเรื่องๆเนี่ยก็จะลำบากหน่อยแต่ว่าถ้าเกิดว่าไปเปิดตำรับตำราอีกอย่างหนึ่งที่เรียกว่าเป็นญาเมียะห์เนี่ย ก็คืออ้างอิงเป็นเรื่องๆเนี่ยอย่างซอฮีฮ์บุคอรีซอฮีฮ์มุสลิมแล้วก็เล่มอื่นๆเนี่ยนะครับก็จะสะดวกง่ายได้เพราะฉะนั้นเขาถึงบอกว่า หะดีษอัลอะห์กามหรือว่าหะดีษที่เกี่ยวข้องกับบทบัญญัตินั้นญะมาอะฮารุวาตุลหะดีษฮะซะบะอับวาบิลฟิกฮ์มันก็จะถูกรวบรวมกันแล้วแต่เป็นไปตามบาปต่างๆของฟิกบาปต่างๆของฟิกก็คือเรื่องของละหมาดเรื่องของบวชเรื่องของการทำฮัจญีเรื่องของการเสียน้ำละหมาดเรื่องตอฮาเราะห์การทำความสะอาดอะไรต่างๆนานาก็จะเป็นเรื่องๆเป็นบทๆไป บอกฟะหะดีซุลบัยอะมัจมุอะฟีบาบิลบัยอะอย่างเช่น นี่เขายกตัวอย่างให้ฟังเหมือนที่ผมยกไปแล้วนะครับก็คือว่า เรื่องซื้อขายก็เอาไปไว้ด้วยกันนะหะดีซุรเราะห์วะชะริกะวะฮุดูดวะฆอยริฮาไอการตัดสินคดีความไอการลงทุนร่วมนะครับการ กู้ยืมการจำนองจำนำอะไรต่างๆนานานี้ก็จะไปอยู่ในที่ที่เดียวกันเพราะฉะนั้นการ ค้นหาข้อมูลจากแหล่ง หะดีษเนี่ยก็จะค่อนข้างที่จะสะดวกมากกว่านะค่อนข้างที่จะสะดวกมากกว่าเพราะพอเวลาอยากรู้เรื่องการเสียน้ำละหมาดก็ไปเปิดสารบัญดูแล้วก็ดูว่านี่บทที่พูดถึงการเสียน้ำละหมาดนั้นมีหะดีษอะไรบ้างก็ไปเปิดตรงนั้นก็จะเจอนะ30หะดีษ40หะดีษว่ากันไปนะครับแต่ว่ากุรอานไม่ใช่กุรอานไปเปิด สารบัญไม่มีสารบัญทำมาว่าเรื่องนั้นอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนี้นะครับน้อยมากนั้นตอนหลังๆเนี่ยมันก็มี โรงพิมพ์ที่เขาพยายามที่จะจัดหมวดหมู่อัลกุรอานมาแล้วก็ทำเป็นคล้ายๆสารบัญอย่างนี้แหละนะครับแล้วก็บอกมาว่าเรื่องการศรัทธาต่อ บรรดานบีมีอยู่ในอายะนั้นอายะนี้แต่เราก็จะเห็นว่ามีการอ้างอิงหลายที่ด้วยกันเพราะว่าอัลกุรอานลงมาก็ต้องเรียกว่าอะไรฮะเรายังต้องรักษา การเรียบเรียงแบบเดิมเอาไว้ซึ่งต่างกับหะดีษที่ท่านรอซูลพูดมาแล้วมันไหลเข้าหัวซอฮาบะห์แล้วก็พอเวลายุคต่อมายุคอิหม่ามบุคอรียุคอิหม่ามมุสลิมพอเวลามาบันทึกแล้วเขาก็ดึงออกมาเหมือนคอมพิวเตอร์นะครับจาก ความจำที่มีการถ่ายทอดกันมาเนี่ย ดึงออกมาแล้วก็เรื่องไหนเกี่ยวกับ อะไรบ้างนะเรื่องละหมาดไปอยู่ละหมาดเรื่องซื้อขายไปอยู่ด้วยกันเรื่องการกู้ยืมไปอยู่ด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นความสะดวกมันก็จะมีมากขึ้นนะเขาถึงบอกว่ามินัลยาซีรอันตัจมะฟีกุลลิฟารอินกอนูนีนอายาติลอะห์กามอัลคอศบิฮินั้นเขาบอกว่าจึงเป็นเรื่องที่ ไม่ยากจนเกินไปในการที่เราจะรวบรวม ข้อมูล ทั้งหมดที่เกี่ยวกับอะไรครับ กฎหมายลูก หรือว่ากฎหมายย่อยอย่างหนึ่งอย่างใดรวมมาเลยคือรวมทั้งกุรอานมาแล้วก็รวมหะดีษด้วยนะครับวะอุมมะฮาตอะฮะดีษอัลอะห์กามิลคอศบิฮิไม่ว่าจะเป็นอายะห์กุรอานที่เกี่ยวข้องหรือจะเป็นหะดีษที่เกี่ยวข้องวะบะซออาซาริศซอฮาบะวะตาบีอีนหรือแม้กระทั่งข้อมูลที่มาจากซอฮาบะห์และตาบีอีนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเดียวกันรวมมาให้หมดเลยอยากรู้เรื่องซื้อขายในกุรอานมีอะไรมั่งคัดมามีกี่อายะห์ในหะดีษมีอะไรมั่งคัดมานะครับใน ยุคซอฮาบะห์ตาบีอีนมีอะไรบ้างอย่างนี้เขาก็บอกว่าสามารถที่จะกระทำได้ไม่ยากนะครับ วะตะกูนุฮาซิลมัจมุอะฮิอัลอะห์กามอัลอาซาซียะห์เขาบอกว่านี่เลยครับคือ วิธีการรวบรวมหลักๆถือว่าเป็น วัตถุดิบหลักๆในการที่จะพิจารณาในยุคต่อๆไปนะครับแล้วก็ครั้งหน้าอินชาอัลลอฮ์เราก็จะมาสานต่อนะครับในประเด็นต่อๆไปวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับจากลาไปก่อนวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
Oh, I've been happy lately, thinking about the good things to come, and I believe it could be something.